การ์ตูนไมครับตอนสอบปรุงยา ให้เสียงภาษาไทยโดย น้องนะเองครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู ส
สวัสดีครับคุณครู
วัสดีครับคุณครู
สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้นะครับคุณครูน่าจะมาสอบการปรุงยานะครับ ให้กลายเป็นสัตว์นะครับผม
อันนี้มันคือเครื่องอะไรล่ะเนี่ย
เย้เย้เย้
โอ้
น่าสนุกจังเลย
ไม่เห็นจะสนุกเลย
นี่แน่
การสอบครั้งนี้ก็ง่ายมากเลยนะครับผม ถ้าใครสามารถปรุงยาได้ให้กลายเป็นสัตว์นะครับ ก็จะได้รับคะแนนเกรด เอ ไปเลยนะครับผม เริ่มจากซอมบี้คุงก่อนเลยครับ
จัดไปครับอาจารย์แฮ่ๆจัดมาเลยนี่นี่ใส่ไปให้หมดเลย โอ้โหกลายเป็นคนอีกครั้งเย้
ทำให้ถูกต้องนะครับซอมบี้คุงเธอจะต้องกลายเป็นสัตว์นะครับ ไม่ใช่กลายเป็นมนุษย์นะ กลับไปฝึกมาเพิ่มด้วยนะครับ เข้าใจไหมนักเรียนซอมบี้คุง
เข้าใจแล้วครับคุณครู
เยี่ยมมากเลยครับนักเรียนซอมบี้คุง นักเรียนคนต่อไป skeleton คุงครับ
ตามผมเร็วจังเลยครับคุณครูเอ้ยอ้าวใส่หมดเลยนี่ โอ้โหกลายเป็นชาวบ้านไปแล้ว
ทำไม่ถูกต้องนะครับ skeleton คุง เธอต้องกลับไปฝึกมาเพิ่มนะครับ เข้าใจไหม
เข้าใจแล้วครับคุณครู
โอ้ นักเรียนคนต่อไปนะครับ แมงมุมคุงครับผม
ฮ่าฮ่าฮ่าผมจำได้สูตรนี้ผมทำเองกับมือรับรองกลายเป็นสัตว์แน่โอ้โหกลายเป็นปลาหมึกแล้วเย้
เยี่ยมมากเลยนะครับ แมงมุมคุง เธอสามารถปรุงยากลายเป็นสัตว์ได้ สุดยอดเลยครับ เก่งมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณครับคุณครู
เอาเลยครับ นักเรียนคนต่อไปนะครับ สลามคุงครับผม
ตาผมแล้วสินะ นี่ผมจะทำให้เต็มที่เลย ย่า นี่เรียบร้อย โอ้โหกลายเป็นแมวแล้ว เย้
สุดยอดเลยครับ สลามคุง เธอสามารถปรุงยากลายเป็นสัตว์แมวเหมียวได้ เก่งมากๆเลยนะครับผม
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ คุณครู
นักเรียนคนต่อไปนะครับ นักเรียนเอนเดอร์แมนครับผม
อะไรกันเนี่ยถึงตาเราแล้วเหรอเออจะใส่อะไรดีนะอ๋อรู้แล้วใส่ไฟเลยนี่โอ้โห
กลับไปฝึกมาเพิ่มด้วยนะครับ เข้าใจไหม ครั้งหน้าจะได้สอบดีขึ้นกว่านี้ นักเรียนคนต่อไปนะครับ นักเรียนซอมบี้หมูคุงครับ
ฮ่าฮ่ามันจะไม่ยากอะไรนี่ใส่เนื้อหมูเลยสามอันฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะสีชมพู โอ้
ฉันกลายเป็นหมูแล้ว เย้ เก่งมากเลยนะครับ ซอมบี้หมูคุง เธอทำได้ดีมากเลย กลายเป็นหมูแล้ว สุดยอดเลยนะครับ เดี๋ยวเอาคะแนนเกรด เอ ไปเลย
ขอบคุณครับคุณครู อด
นักเรียนคนต่อไปนะครับ นักเรียนแกรดครับผม
ผมฝึกมาแล้วครับอาจารย์ผมฝึกมาจากนรกเลยนี่เป็นไง โฮโฮโฮกลายเป็นแกะแล้ว
เยี่ยมมากเลยนะครับแกเธอสามารถปรุงยากลายเป็นสัตว์แกะแล้วสุดยอดเลยนะครับผมเก่งมากๆเลย
ขอบคุณครับคุณครู
ต่อไปนะครับนักเรียนคนสุดท้ายนักเรียนคิปเปอร์
<laughs> อาจารย์ดูผมให้ดีสูตรนี้ผมคิดเองกับมือ
คิปเปอร์ เมื่อกี้เธอใส่อะไรเข้าไปอันสุดท้ายนะ
ที ที ครับอาจารย์ไม่นะ
เอนเดอร์แมนได้ E แก๊สได้ A ซอมบี้หมูคุงได้ A คิปเปอร์ได้ F สลามคุงได้ A แมงคุงได้ A skeleton คุงได้ B และซอมบี้คุงได้ B นะครับ และก็ขอขอบคุณนะครับผมสนับสนุนสปอน A แมงมุมคุงได้ A skeleton คุงได้ B และซอมบี้คุงได้ B นะครับ และก็ขอขอบ เย้ ขอแสดงความยินดีกับชาวบ้านด้วยนะครับที่เข้าเส้นชัยที่หนึ่ง และขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ และก็ต้นฉบับจาก The Fallen Sex แล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะหนูๆบ๊ายบาย